สวัสดีครับนัก golf ทุกท่านครับ Olegolfcoach นะครับเรียน golf ง่ายๆ by โปรโอเล่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของวิธีการใช้ scorecard นะครับในตอนที่1นะเพราะว่าหลายๆท่านนะครับอาจจะยัง ไม่ทราบถึงรายละเอียดใน scorecard นะครับว่าเขา อธิบายหรือว่าบอกอะไรเราบ้างนะครับ แล้วก็เราจะใช้ scorecard นะครับใช้ประโยชน์เนี่ยในการพัฒนาการเล่น golf เราได้อย่างไรด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับให้ฟังนะครับเราจะมี การอธิบายเกี่ยวกับ scorecard เนี่ยครับเป็นตอนๆเพื่อให้นัก golf เนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะครับ ใน scorecard นะครับก็จะในแต่ละสนามเนี่ยนะครับก็จะมี scorecard ที่แตกต่างกันออกไปนะครับมีสีสันสวยงามนะครับบ่งบอกรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้นะครับเบื้องต้นนะครับเราจะมาดู scorecard นะครับที่ บอกรายละเอียดนะครับแล้วก็ บอกในส่วนต่างๆนะครับได้ดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้สนามที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับนำ scorecard เข้ามาก็คือว่าเป็นสนามที่ชื่อว่า Black Mountain นะครับ Black Mountain เป็นสนามที่ อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับถือว่า เป็นสนามที่ได้จัดอันดับนะครับได้ถูกจัดอันดับว่าเป็น Best Course เลยนะครับ in Asia Pacific นะครับ แล้วก็ เป็น คอร์สที่จัดแข่ง European Tour นะครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็ติด top 100 in the world ด้วยนะครับ นี่นะครับ Black Mountain นะครับทีนี้สิ่งแรกที่เราจะดูกันในวันนี้นะครับเราจะอธิบายนะครับโดยละเอียดเลยก็คือนะครับ1 player 2 date 3 gross นะครับ4 handicap นะครับ5 net นะครับคืออะไรนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องดูภาพรวมก่อนนะครับว่าสนามนี้นะครับมีกี่หลุมนะครับ สนามนี้มี18หลุมนะครับ แล้วก็18หลุมเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยพาอะไรนะครับเราก็ลากลงมาครับอ๋อพา72นั่นเองนะครับ ในส่วน detail รายละเอียดพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในตอนต่อไปนะครับ ทีนี้เวลาเราไปเล่นนะครับเวลาเราซื้อ green fee นะครับ เราก็จะได้ scorecard มานะครับสมมติว่าเราไปเล่น4คนนะครับ4ท่านนะครับเราก็จะได้ scorecard มาแต่ละท่านเลยนะครับ นี้พอได้มาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง ทำเลยนะครับแล้วก็ทำให้เป็น ปกติเลยนะครับก็คือเราก็ต้องใส่ชื่อก่อนนะครับสมมุติว่าผมไปเล่นนะ4คนนะครับ ผมไปเล่นได้ scorecard มาปุ๊บก็ สมมติว่าไปเล่นวันนั้นออกกับเจสันเดย์นะครับเจสันเดย์ก็จะใส่ชื่อเขาครับว่าชื่อเจสันเดย์ นะครับ เราไปเล่นวันที่เท่าไหร่ครับเราก็ใส่ไปเลยนะพวกนี้นะครับผมอยากให้นัก golf นะครับ ใส่ไว้เพื่อเป็น record ของเรานะครับสมมติว่าไปเล่นวันที่12นะครับ เดือน8แล้วกันนะครับ08นะครับปี2016อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ใส่ไว้นะครับ ต่อมานะครับ คำว่า gross เนี่ยคืออะไรนะครับ สมมติวันนั้นออกรอบไปแล้วนะครับ เจสันเดย์ตีนะครับ18หลุมนะครับ ออกมาเลยนะครับที่สกอร์69นะครับเจสันเดย์ตี69นะครับวันนั้น นะครับทีนี้เรามาดูช่องครับ handicap นะครับเพราะฉะนั้น gross เนี่ยคือว่าตีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับง่ายๆตีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นไปเลยวันนั้นตีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยฮะ handicap นะครับ handicap หมายความว่าอะไรครับ handicap หมายถึงว่า เป็น เหมือนกับตัวกำหนดความสามารถนะครับง่ายๆของนัก golf แต่ละท่านเพื่อที่จะสามารถเล่นด้วยกันได้ นะครับ เช่นนะครับอย่างผมไปเล่นกับอย่างเพื่อนผมไปเล่นกับเจสันเดย์นะครับเจสันเดย์เป็นโปรสมมติเพื่อนผมเป็น amateur นะครับไปเล่นด้วยกันนะครับ เจสันเดย์เนี่ยถือแฮนดิแคป0อยู่แล้วตีเท่าไหร่ก็ ใส่เท่านั้นนะครับ ความตรงนี้ของเจสันเดย์ใส่0นะครับ อย่างเพื่อนผมแฮนดิแคปสมมตินะเพื่อนผมแฮนดิแคป16นะครับก็ต้องใส่16ในนี้แฮนดิแคป9ก็ต้องใส่แฮนดิแคป9ตรงนี้นะครับเป็นต้นนะครับ โอเค นะครับ ขอทีนะครับเจสันเดย์นะครับเจสันนะครับวันที่เราไปเล่น วันที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยฮะ12นี่ครับ0816นะขออนุญาตใส่อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ Gross นะครับเมื่อกี้เจสันเดย์ตีเท่าไหร่ครับ69ก็ใส่69ไปนะครับเป็นต้น นะครับเนี่ยเป็นต้นนะครับ แฮนดิแคปเจสันเดย์เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้จำได้ไหมครับ0นะครับเพราะเป็นโปรใช่ไหมครับก็ใส่0เพราะฉะนั้นนะครับช่องต่อมาที่เราจะต้องดูก็คือว่าเน็ตเท่าไหร่ครับ คำว่าเน็ตคืออะไรครับคำว่าเน็ตก็คือว่า เราเอาช่อง gross นะครับลบ handicap นะครับก็จะกลายเป็น net เพราะฉะนั้น69ลบ0เหลือเท่าไหร่ครับ69นะครับเก่งมากเลยนะครับโหลบเลขในใจจินตคณิตได้เร็วมาก นะเพราะฉะนั้นวันนั้นเจสันเดย์ตี69นั่นเอง นะครับต่อมา วันนั้นเจสันเดย์ไปเล่นกับเพื่อนผมคนนึงครับ สมมุติว่าชื่ออะไรดีนะ ไปเล่นกับเจมส์แล้วกันนะครับ เจมส์นะครับเจมส์นะครับ เจมส์ก็ใส่เหมือนกันนะวันเดียวกันก็ใส่เหมือนกันนะ12 เดือน 8 16นี่นะครับ วันนั้นเจมส์นะครับ ตีนะครับ86แล้วกันนะครับวันนั้นแบบเจมส์เล่นมาสมมุติว่าเจมส์เล่นมา3ปีแล้วกันนะครับตี อยู่86นะครับ นี้แฮนดิแคปนะครับ เจมถือแฮนดิแคปอยู่นะครับ แฮนดิแคปตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้เป็นแฮนดิแคปที่ดีนะครับ ก็ควรจะมีการอ้างอิงจากสมาคมนะครับ หรือว่าชมรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นแฮนดิแคปที่มาตรฐานหน่อยแฮนดิแคปพวกนี้นะครับ เป็นแฮนดิแคปที่เราควรจะให้ความสำคัญกับมัน หมายความว่าเราจะได้รู้ว่าเราพัฒนาไปถึงตรงไหนแล้วนะครับ ไม่ควรจะใช้แฮนดิแคปเกินจริงนะครับ เป็นต้น สมมติว่าเจมแฮนดิแคป16 แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเน็ตนะครับคืออะไรครับเน็ตนะครับ โอเคครับ โอเคอีกทีนึงนะครับผมขอใส่เลยครับเมื่อกี้เจมนะครับปึ๊บตี86โอเคครับ แล้วก็แฮนดิแคปเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้16แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เจมตีเท่าไหร่ครับ มาจินตคณิตกันหน่อยนะครับ เจมตี70นั่นเองครับโอ้โหสุดยอดมากครับคำนวณเลขได้เร็วมากฮะเพราะฉะนั้นนะครับเจสันเดย์ตี69ลบ0ก็คือ69นะครับเจมตี86ลบแฮนดิแคป16ก็คือ70เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเจมเล่นกับเจสันเดย์เนี่ยนะครับเจสันเดย์เป็นผู้ชนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าโปรกับ amateur ก็ยังสามารถเล่นกันได้เสมอนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูว่าเจสันเดย์กับเจมเนี่ยถ้าเทียบกับสนามแล้วเนี่ยเขาตีเป็นยังไงนะครับเราก็มาดูช่องนี้เลยครับปึ๊บ72นี่ใช่ไหมฮะเนี่ย72นะครับเนี่ยนะครับ72เพราะฉะนั้นนะครับ72ลบ69ก็คือเท่าไหร่ครับจินตคณิต3 under นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเจสันเดย์ตี3 under เจมตีเท่าไหร่ครับเจมตี70ใช่ไหมครับเจมตี70ก็คือเท่าไหร่ครับเจมตี2 under นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมครับพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บครั้งต่อไปเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่นัก golf จะต้องเรียนรู้เลยนะครับ ก็คือว่าในช่องแรกนะครับ scorecard บอกอะไรบ้างนะครับเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็พยายามเก็บ scorecard ใส่ไว้ทุกครั้งนะครับส่วนแรกของวันนี้นะครับที่เราเรียนรู้กันนะครับเก็บ scorecard ไว้ทุกครั้งนะครับ และเดี๋ยวในตอนหน้านะครับ ผมจะมาลงรายละเอียดนะครับว่าใน scorecard เนี่ยหลังจากส่วนแรกเนี่ยที่เราจะใช้ประโยชน์ได้แล้วเมื่อกี้นะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีการเลือกเล่นอย่างไรนะครับผมจะมาอธิบายนะครับอย่างง่ายๆ และท่านนัก golf จะเข้าใจและสามารถนำไปใช้พัฒนาตัวเองได้นะครับวันนี้นะครับ ขอให้นัก golf นะครับ ก่อนจะเล่นทุกครั้งนะครับใส่แล้วก็บันทึกนะครับ เล่นเสร็จก็เก็บไว้นะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ